ถ้าเกาเหลาทุกอย่างนี่หกสิบบาทนะคะเพราะเราใส่หมูกรอบให้ด้วย
ครับ ครับหมูแดงหมูกรอบเลยนะ
อันนี้ไม่ผัก หมูแดงหมูกรอบถ้าหมูกรอบกับหมูแดงนี่สี่สิบห้าค่ะแดงล้วนสี่สิบ
อ๋อ
กรอบอย่างเดียวก็สี่สิบห้า
ครับผม
ไม่ต้องปรุงเลย
ต้มต้ม ต้มยำไม่ต้องปรุงเลย
ใช่โอ้โหสุดยอดพี่ใช่ครับ
สุดยอดนะครับ
โฆษณา
ราดน้ำฉ่ำๆเลยนะ เท่าไหร่ครับ
เป็นร้อยสี่ห้าร้อยสี่ห้าเกี๊ยวหนึ่งเกี๊ยวสี่สิบเป็นร้อยแปดสิบห้าค่ะมีน้ำขวดไหมคะ โอเค ร้อยแปดสิบห้าบาทน้ำซุปที่สองหม้อ
น้ำซุปมันละสองหม้อเลยนะ
นู่นไง
โอ้นู่นครับ น้ำซุปมันละสอง
มีเกี๊ยวยำโต๊ะสองลูกสองไม้
มีเกี๊ยวมียำด้วยนะ
มีค่ะมีทุกเส้นค่ะ
มีทุกเส้นเลย นี่ครับ มีเล้งด้วยนะฮะ
มีค่ะถ้ามีแถมให้ลูกค้าค่ะ
โอ้โห จุกเลยนะครับเนี่ย สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่แยกหนองใหญ่นะครับ เป็นร้าน ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับ ข้าวหมูแดง
ข้าวลงสองห่อให้นะเขาต้องหลักเลย
น้ำซุปเดือดเลยนะ ขายดีมากครับ พาเต็มร้านเลยนะ
ข้าวหมูกรอบอย่างเดียวของลูกค้าใช่ไหม กรอบจากเจ้านี้ค่ะ เร็วๆเลยลูกค้ารอเยอะ ห้าสิบบาทจ้ะ จ้ะ
ยุ่งมากเลยนะ
ยุ่งมากไม่มีเวลาเลย
ลูกค้าเต็มร้านเลยนะ
จ้า
อืม มีข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบนะครับ
เสร็จหรือยังคะคุณลูก
ข้าวข้าวหมูแดงนี่ห่อเท่าไหร่ครับ
ถ้าข้าวหมูแดงห่อละสี่สิบนะคะข้าวหมูกรอบสี่ห้า
อ๋อ อ๋อ นี่ครับมีเล้งด้วยนะ
แถมลูกค้าค่ะเล้งแล้วแต่นะว่าใครมาเจอหมดแล้วหมดเลย
อ๋อ หมดแล้วหมดเลยนะอืม
ใช่ ขอบคุณค่ะไอพี่เขาเลยค่ะแปดสิบบาท เกาเหลาต้มยำมาหรือยังคะ
นี่ครับอยู่นี่
โอเค
อืม หน้าร้านก็จะเป็น ที่นุ่นนะครับข้าวโพดคลุกเนยนะครับ ร้านนั้นก็ขายดีเหมือนกันนะ
บะหมี่เกี๊ยวแห้งบะหมี่เกี๊ยวยำอยู่ไหมคะ มีเกี๊ยวแห้งกับหมี่เกี๊ยวยำโอเค
อืม นี่ครับ ขายดีที่
ลกหน่อยนะเพราะว่าพี่รีบ
ครับผม <laughs>
ลกลกหน่อย
ขายดีสุดในย่านหนองใหญ่แล้วครับร้านนี้ครับ
เกาเหลายำใส่น้ำไปเลยไหมคะ
อืม ของเรายำนะครับ
ถุงเดียวค่ะพี่วินมาทางนี้เลยค่ะ
ครับกับเรายำเท่าไหร่ครับ
เกาเหลายำห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทนะครับ นี่ครับ มีเลี้ยงด้วยนะฮะ
มีค่ะถ้ามีแถมให้ลูกค้าค่ะ
จุกเลยนะครับเนี่ย สุดยอดครับ
ไปเลยค่ะห้าสิบค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า ห้าสิบบาทนี่จุกเลยนะ
ต่อด้วยบะหมี่เกี๊ยวแห้งแล้วบะหมี่เกี๊ยวยำที่โต๊ะ โต๊ะสองไม้นะลูก น้องคะขอโทษทีจดบิลนี้นะคะ บิลนี้นะ
อืม
โอเคใส่ถุงเขียนถุงนะคะ
มามาถึงก็จดจดคิวนะครับ จดบิลนะครับ บะหมี่นะครับอันนี้
มีเกี๊ยวยำโต๊ะสองลูกสองไม้
มีเกี๊ยวมียำด้วยนะ
มีค่ะมีทุกเส้นค่ะ
มีทุกเส้นเลย
โต๊ะสองไม้นะคะ
ขายมีวันหยุดไหมครับพี่เนี่ย
เพิ่งขายเนี่ยหยุดไปสี่วัน
อ๋อหยุดไปสี่วัน
แล้วแต่เหนื่อยตัวเอง
ครับอ๋อแล้วแต่เหนื่อยนะครับ
แล้วแต่เหนื่อย
เหนื่อยก็หยุดนะครับ
แต่ส่วนมากจะปลายเดือน
ครับ
จดค่ะจดค่ะ ค่ะส่งโต๊ะสองไม้แม่หน่อยลูก เกี๊ยวต้มยำหนึ่งถุงวุ้นเส้นต้มยำค่ะ โต๊ะสองไม้ค่ะ
เกี๊ยวมีต้มยำด้วย เปิดร้านกี่โมงครับพี่
สี่โมงครึ่งค่ะ
สี่โมงครึ่งถึงประมาณเที่ยงคืนใช่ไหมประมาณเที่ยงคืนนะครับ
ประมาณนั้น
อืม นี่หมูเด้งนะ
หมูเด้งค่ะ
นี่ครับหมูเด้ง ขายดีอย่างนี้แต่ละวันนี้ก็ได้หลายร้อยชามนะครับเนี่ย
ค่ะ น้ำซุปพี่สองหม้อหม้อนึง
น้ำซุปวันละสองหม้อเลยนะ
นี่ไงหม้อนึง
โอ้นู่นครับ น้ำซุปกำลังต้มอยู่เลยนะครับ หลายร้อยชาม นะฮะ น้ำซุปวันละสองหม้อเลยนะครับ
บะหมี่แห้งยำมาหรือยังลูกค้าสองห่อ
หม้อใหญ่นะ
แล้วก็มีขาวป่ะครับ
ข้าวโพดมันขายดี วุ้นเส้นนะอันนี้นะ
วุ้นเส้นค่ะ
วุ้นเส้น ลูกค้านั่งในร้านนะครับนั่ง ทานในร้านแล้วก็ นี่ครับนั่งรอแล้วกลับบ้านนะครับ
วุ้นยำเกี๊ยวยำแปดสิบบาทค่ะ
มีหมูเด้งมีลูกชิ้นนะครับ
ข้าวหมูกรอบบะหมี่เกี๊ยวยำค่ะ
ข้าวหมูกรอบ ข้าวหมูกรอบเลย
กรอบ มาเลยมาเลยค่ะ
ทำทำได้คล่องแคล่วมากเลยนะไวมากนะครับ <laughs> ขายมากี่ปีแล้วพี่เนี่ย
ประมาณสามสิบปีได้แล้วค่ะ
โอ้โห
ขายตั้งแต่เป็นสาว
ครับ สามสิบปีแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ขายเนี่ยเป็นสาวนะครับ ตอนนี้ก็ยังสวยอยู่นะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ของน้องเดี๋ยวนะมีข้าวพิเศษสามเนาะ
เกี๊ยวนะครับ
สามมีสี่ห้าหนึ่งเป็นร้อยสี่ห้าร้อยสี่ห้าเกี๊ยวหนึ่งเกี๊ยวสี่สิบเป็นร้อยแปดสิบห้าค่ะมีน้ำขวดไหมคะ โอเค ร้อยแปดสิบห้าบาทจ้า ข้าวสามเกี๊ยวหนึ่งเท่านั้นเนาะแดง
ครับ
เอาห้าบาทกับพี่เขาเลยลูก ลูกค้าคนไหนรอเกี๊ยวรอแป๊บนึงนะคะ
เกี๊ยวนี่ทำเองหมดเลยนะ
ทำเองค่ะ
ประสบการณ์สามสิบปีนะ
ของเฮียหกสิบกับสี่สิบร้อยหนึ่งพอดีค่ะ เฮียวางใส่นั่นเลยค่ะขอบคุณค่ะเฮีย ข้าวหมูกรอบบะหมี่เกี๊ยวยำ
ข้าวหมูกรอบนะ
โต๊ะท้ายสุด ไปเลยค่ะ
รอน้ำช่ำๆเลย เท่าไหร่ครับจาน สี่สิบห้า
ก็เราทุกอย่าง
นี่นะหมูแดงนะ กรอบนะให้ดูใกล้
ชาร์จยังไม่ได้น้ำซุปไปให้พี่เขาใช่ไหม
ต้มยำนะอันนี้นะ
ต้มยำค่ะ
ต้มยำ
โต๊ะที่หนูไปส่งเมื่อกี้ ตามตามคิวตามคิว กระเทียมไหม ถ้าเกาเหลาทุกอย่างนี่หกสิบบาทนะคะเพราะเราใส่หมูกรอบด้วย
ครับ ครับเกาเหลาทุกอย่างนะ
ใช่ค่ะ
หกสิบบาท
มีหมูกรอบด้วย
ครับ มีหมูกรอบด้วยนะ อืม
ครับเกาเหลาลูกถุงของพี่เสื้อฟ้า หกสิบบาทจ้า
เยอะมากเลยนะครับ
บะหมี่หมูแดงหมูกรอบไม่ผักค่ะบะหมี่หมูกรอบไม่ผักแยกน้ำอยู่ไหมเอ่ย ใส่ถุง บะหมี่แดงกรอบไม่ผักอยู่ไหมคะ
อยู่ค่ะ
เนี่ย
โอเค
อยู่ครับ
หมูกรอบกับหมูแดงใช่ไหม แล้วก็
ใช่ค่ะแล้วก็บะหมี่หมูกรอบอีกหนึ่งไม่ผักเหมือนกัน
หมูกรอบอีกแล้วก็ อีกใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะใช่
จ้ะ
ยาแลกเหรียญหน่อยนะสี่สิบบาท ตัวชูโรงก็จะเป็น อ่า
เป็นอะไร
ยำ ไม่ต้องปรุงเลย
ต้มต้ม ต้มยำไม่ต้องปรุงเลย
ใช่ โอ้โห สุดยอดพี่ใช่ครับ
สุดยอดนะครับ
โฆษณาด้วย
จริง ต้องลองพี่ จริง
โฆษณาให้
<laughs>
ๆ ไม่ต้อง
ด้วย
ต้อง
ปรุงครับ
นี่ครับทานบ่อยนะครับเนี่ย
โอ้ทานบ่อย
ครับผม
ไม่ต้องปรุงเลย
ไม่ต้องปรุงเลยนะแน่นอนนะผม
นะครับ
นี่ครับ ทั้งหมูแดงหมูกรอบเลยนะ
อันนี้ไม่ผักหมูแดงหมูกรอบถ้าหมูกรอบกับหมูแดงนี่สี่สิบห้าค่ะแดงล้วนสี่สิบ
อืม
กรอบอย่างเดียวก็สี่สิบห้า
ครับผม จัดเต็มแล้ว
ของเฮียตัวเองเขียนอะไรไว้ บะหมี่แห้งใส่ชาม ชามเดียว เฮียกินด้วย ธรรมดาใช่ปะล่ะ ธรรมดา ปกติเฮียกินพิเศษอ่ะ
เอาเลยครับ
จ้ะ น้องคะน้องอันนี้ เอานี้ไปเลยค่ะของน้องเก้าสิบบาทค่ะกรอบล้วน หนังยางสองเส้นนะคะ
ค่ะ
เนี่ยจดบินต่อของน้องนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ บะหมี่แห้งหมูกรอบใส่ถุงค่ะขอน้ำซุปกระดูก บะหมี่แห้งของเฮียร้านกิติเวชโอเค
ซุปกระดูกนะ
ฮะ กินนู่นไงพี่เขาจดอยู่ เอาให้ลุงเขียนให้ลุงหน่อยลูก ถ้ามีกระดูกพี่ให้นะตัวเองนะรอแป๊บหนึ่งนะพี่คนให้ เพราะว่าไม่แน่ใจแล้วหม้อซุปหม้อนี้จะหมด ได้ เป็นกรอบเด้งใช่ไหม อ่า
อืม เอาก่อนนี้ ได้วันละหลายโลแล้วครับ
หลายโลค่ะทำเองทุกอย่างค่ะ
ทำเองทุกอย่างนะครับ
หมูกรอบก็ทำเองค่ะ
ขยันมากเลยครับ
หน้าที่หน้าที่
ครับ <laughs> ครับ
หน้าที่ต้องทำ
นี่ครับมีหมูเด้งด้วยนะ หมูเด้งหมูกรอบนะครับ
เด้งกรอบค่ะ
ครับเด้งกรอบ
ลกหน่อยนะหน้าร้านเขาไม่มีเวลาเก็บเลย
ครับ ครับผม
ตั้งแต่ลงจากรถก็จะอยู่อย่างนี้แหละ
อยู่อย่างนี้เลยนะฮะครับไม่ได้หยุดเลยนะฮะ
ไม่ได้หยุดเลย
จนของหมดนะครับ
ของหมดค่ะ
เนี่ยมีเล้งด้วยนะ
น้องกรอบเด้งสี่สิบห้าบาทจ้า
กรอบเด้ง
ของตัวเองมีหมูกรอบไหมไม่มีแปดสิบบาทมีเวลาไปกระทั่งเจ
ครับ
ได้ไม่เอาตะเกียบกับช้อนเนี่ย ที่โต๊ะเลยค่ะที่โต๊ะเลย ยังไม่ถึงสักคู่ จ้า โอเค ค่ะขอบคุณค่ะ ว่า อ๋อเครื่องปรุงปกติเฮียเขาจะไม่ปรุงนะตัวเองจะเอาไปก็เอาไปอ่ะ จบแล้วทีนี้ ข้าวรวมบะหมี่แห้งยำหมูเด้งไม่ลอยค่ะ ต้องถามลูกค้าก่อนว่ารอนานว่าเขาจะรอหรือเปล่า
ครับ <laughs> นี่ครับเกี๊ยวนะครับ เกี๊ยวสุกแล้วนะ อยู่ที่ร้านนี้มีเบอร์ไหมครับ
มีค่ะ
มี
แต่ว่าส่วนมากพี่ไม่ค่อยมีเวลารับนะตัวเอง
อ๋อไม่ค่อยมีเวลารับนะครับ
ใช่ แต่บางครั้งถ้ามีเวลารับก็ได้รับของไอ้นั่นน่ะของอะไรนะนุ่น ไม่ใช่ ไลน์แมน
<laughs> ไลน์แมนใช่ไหม
ใช่แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาหรอกไม่ได้รับเลยส่วนมากก็จะปล่อยไปเลย
โอ้ไม่ค่อยมีเวลาครับ ครับ
เพราะว่าลูกค้าหน้าร้านเราก็เยอะแล้วไง
ครับ
รับไม่ทันเราไม่ทัน
ครับ
ไม่มีไม่มีมือไปกดรับ
<laughs> หน้างานมันก็ไม่มีเวลารับแล้วนะ
ค่ะ
ใส่หมูเด้งครับ
ความรีบนะไม่ได้ไม่ได้กำหนดนะว่าจะเท่าไหร่
ครับ
ใส่ลงไปเลย
ใส่ไปเลยนะครับ
ใส่ลงไปเลย ไม่ได้ว่าน้อยอันเล็กอันใหญ่ไม่ได้ว่าเลยใส่ไปเลย
หมูเด้งนี่ก็วันละหลายโลนะครับเนี่ย
หลายโลค่ะ
หลายโลอยู่นะ
ข้าวรวมค่ะโต๊ะสองค่ะ มามาราดข้าวไปโต๊ะสองค่ะ
ก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับแยกหนองใหญ่นะครับบางแค ซอยบางแคสิบสี่นะครับ อยู่ตรงแยกพอดีเลยนะ ร้านนี้นะครับ ขายกี่โมงถึงกี่โมงนะพี่
ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืนค่ะ
ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะครับมาอุดหนุนกันได้นะครับ
ราดข้าวโต๊ะสองค่ะ
ชื่อชื่อเจ้าพี่อะไรนะพี่
พี่โซดาค่ะ
พี่โซดานะครับ มาอุดหนุนกันได้นะฮะร้านพี่โซดานะครับ ขอบคุณพี่ พี่มากนะครับวันนี้นะครับ ครับผม